สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมแมนดาร์คมาเตอร์ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการเรื่องเล่า Resident นะครับกับการรวมพล The Team กับ Resident Evil Death Island นะครับในรูปแบบพอดแคสต์ Resident Evil Story โดยกระผมแมนดาร์คมาเตอร์นักสืบ Resident Evil เรื่องราวในตัวของเรื่องเล่าจะเป็นอย่างไรนะครับและมีเรื่องราวข่าวสารน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับรับชมเรื่องราวกันได้เลยนะครับในเรื่องราวพอดแคสต์ในตอนนี้ครับผม เรื่องราวของพอดแคสต์ตอนนี้นั้นต้องเรียกว่ามีจุดเริ่มต้นนะครับจากตรงไหนเรื่องราวของจุดเริ่มต้นนะครับก็ต้องมาจากสิ่งที่ถูกเรียกกันว่าการรวมพลนะครับการรวมพลคืออะไรเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ การรวมพลนั้นต้องเรียกกันว่าเป็นคำว่า The Team ครับ The Team เป็นชื่อเรียกของการรวมพลที่มีการกำเนิดเกิดขึ้นวันนี้นะครับในเรื่องราวของ Dead Island ซึ่งประกอบไปด้วยตัวละคร 5 ท่านนะครับอย่างรีเบคก้าแชมเบอร์พี่ลีออนครับน้องดาวจิล วาเลนไทน์พี่คริสเรดฟิลด์นะครับและก็น้องสาวเขาอย่างแคลร์เรดฟิลด์สาวน้อยชุดแดง เรื่องราวของจุดเริ่มต้นการรวมพลนะครับก็ต้องเรียกได้ว่ามีจุดเริ่มต้นจาก Resident ตัวหนึ่งครับซึ่งถูกเรียกกันว่า Infinite Darkness Infinite Darkness ถูกเรียกว่าเป็น Resident ครับที่มีการปรากฏสู่สายตาสาธารณชนเนี่ยในปี 2021 นะครับเป็นเรื่องราวของพี่ลีออนกับสาวน้อยชุดแดงแคลร์เรดฟิลด์ซึ่งในตอนนี้พี่ลีออนเนี่ยได้เป็น agent ของรัฐบาลนะครับเป็นเรื่องราวในปี 2006 ส่วนแคลร์เรดฟิลด์นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวของ TerraSave หรือเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับกับการปราบปรามตัวของเรื่องราวชีวภาพร่วมกับทางหน่วยงานอื่นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราว Infinite เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวและเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องว่าลีออนได้มีส่วนไปพัวพันครับกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทำเนียบขาวหรือ The White House แล้วก็ไปสู่เรื่องราวยุทธการที่ถูกเรียกกันว่ายุทธการเพนัมสถานหรือเรื่องราวที่ถูกเรียกกันว่าเป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตว่าวันหนึ่งเนี่ยในสงครามของอเมริกาเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ครับที่กำเนิดเกิดขึ้นในเพนัมสถานซึ่งมีผู้ชายคนขวานะครับเขาชื่อว่าเจสันซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้เนี่ยมาทำให้ตัวของลีออนแคลร์เรดฟิลด์และผู้หญิงคนซ้ายนะครับอย่างเชนเหมยเนี่ยต้องไปมีส่วนพัวพันครับกับเรื่องราวที่ถูกเรียกกันว่าการระบาดครั้งใหม่ ดังนั้นนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ถูกเล่าใน Infinite ซึ่งเป็นรูปแบบซีรีส์นะครับ จากนั้นเนี่ยตัวของ Infinite Darkness เนี่ยได้มีผู้กำกับ2ท่านครับคือท่านซ้ายกับท่านขวา ท่านซ้ายมีชื่อว่าฮิโรยุกิโคบายาชินะครับกับท่านขวามีชื่อว่าเอกิโรฮาซุมิทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนรังสรรค์นะครับเรื่องราวของ Infinite ออกมาโดยบอกว่าท่านโคบายาชิท่านนี้ครับเคยมีผลงานอยู่เรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวที่ว่าก็คือ The Stage ครับที่เคยเปิดตัวตอนปี 2015 เป็นเรื่องราวของละครเวทีที่จัดขึ้นในโรปงยินะครับประเทศญี่ปุ่น โดยบอกว่าในตอนนั้นครับเรื่องราวท่านผู้กำกับหยิบยกมาเนี่ยจะเป็นเรื่องราวครับต่อจาก Biohazard ที่ถูกเรียกกันว่าภาค 5 โดยบอกว่าในตอนนั้นเองครับเรื่องราวที่เขาได้รังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครครับที่รอดชีวิตมาได้จากภาคที่ 5 ไม่ว่าจะเป็นพิคริสเรดฟิลด์นะครับเรื่องราวของการได้ลูกทีมใหม่อย่างเพียรนีวานเรื่องราวของสาวน้อยผมยาวโซฟีโฮมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ BTA นะครับสาขาโปทะเลโอเชียเนียอยู่ในออสเตรเลียตัวของลูกศิษย์รีเบคก้านะครับอย่างโซฟีเรื่องราวของศาสตราจารย์นะครับที่มีความรู้เห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัวของผู้อำนวยการนะครับของสถาบันที่ออสเตรเลียตัวของรีเบคก้าแชมเบอร์ซึ่งวันนี้เป็นท่านอาจารย์ไปที่เรียบร้อยนะครับเรื่องราวของไทเลอร์ฮอวอร์ดนะครับคนที่ถูกเรียกว่าเป็นนักสืบเอกชนและเคยมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับรีเบคก้าแน่นอนครับพอเป็นแบบนี้เรื่องราวก็นำพาทุกคนครับมาสู่การรวมพลสุดอันตรายในรูปแบบละครเวที มีการเล่าย้อนอดีตอย่างว่าอัมเบล่าคืออะไรก็ถูกบอกเล่าในตรงนี้ มีการบอกว่าในละครเวทีดังกล่าวครับเรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องราวความเข้มข้นตลกโปกฮาหักมุมอะไรสารพัดสารเพนะครับก็ได้ถูกใส่เข้าไป ต่อมาตัวละครต่างๆครับที่มารับบทนะครับก็จะมีโซฟีโฮมเพียรนีวานพิคริสเรดฟิลด์บาริงตันเมเยอร์โอลิเวียไพรส์นะครับแมรี่ลูคัสบัตเลอร์รีเบคก้าเลียงฮอวอร์ดนะครับเอดรัสเซเนตอย่างเงี้ยครับพอตบราวน์เมเทโอรัสเซลก็จะมีผู้กำกับครับแล้วก็ไทเลอร์ฮอวอร์ดที่ดูแลก็คือผู้กำกับจากท่านภาค 6 นะครับโดยบอกว่าเข้าทำงานกับ Resident ตั้งแต่ปี 1996 ก็คืออยู่มาตั้งแต่สมัย Resident ที่ถูกเรียกว่าก่อกำเนิดนะครับทุกท่านภาคแรกนั่นเอง ต่อมาก็คือผู้กำกับโคบายาชิท่านนี้ครับก็ได้มีการมารับหน้าที่ดูแล Resident Evil อย่าง Infinite Darkness ครับซึ่งตัวท่านผู้กำกับเนี่ยก็จะบอกว่าผมเนี่ยปวดหัวมากเลยครับในการสร้าง Infinite เพราะว่าในตอนนั้นผู้กำกับฮาซุมิอะครับที่อยู่กับแกเนี่ยเรียกว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับที่เกี่ยวข้องกับ Resident เนี่ยซึ่งมันส่งผลครับต่อการที่บอกว่าเขาต้องแนะนำกับผู้กำกับฮาซุมิเยอะมากๆและในเรื่องราวที่เขาได้มีการสรุปเบื้องหลังน่าสนใจนะครับในการสัมภาษณ์ผู้กำกับโคบายาชิเนี่ยก็มีคำถามมากมายครับที่ทีมงานไปถามเขาแต่หนึ่งในสิ่งนั้นก็คือเขามีการพูดว่า คุณรู้สึกผิดหวังไหมครับกับการที่คุณต้องตัดหรือเปลี่ยนเนี่ยผู้กำกับเลยตอบว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ผมสร้าง Infinite เนี่ยแล้วแน่นอนครับนอกเหนือจากตัวละครลีออนและแคลร์เนี่ยผมมีการต้องการตัวละครตัวหนึ่งกลับมาครับก็คือบิลลี่จาก Resident 0แน่นอนนะผมต้องขอโทษตัวแฟนๆบิลลี่ด้วยซึ่งแน่นอนครับเขาจะใส่ตัวละครบิลลี่ครับเข้ามาแทนตัวละครเจสันในเรื่องราว Infinite แต่เขาบอกว่า มันไม่มีความพอดีครับทุกท่านกับเนื้อเรื่องซึ่งคำว่ามีความพอดีเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับ Resident Evil หลายๆภาคครับเช่นบอกว่าเกือบจะใส่มาแล้วเป็น prototype โดนตัดออกเกือบจะใส่มาแล้วแต่บอกว่าเอ้ยตัวละครที่ใส่มาต้องเป็นคนอื่นมาอย่างเอดาวองครับใน Village แน่นอนว่าตัวละครบิลลี่เกือบได้มาประจำสถานครับแล้วเขาบอกว่าคนที่ถามเนี่ยทีมสัมภาษณ์เนี่ยตกใจเลยครับบอกโอ้บิลลี่เลยเหรอนี่ก็คืออีกหนึ่งครั้งครับที่แบบท่านนี้มีบทบาทต่อเรื่องราว Infinite ซึ่งต่อมาครับผู้กำกับฮาซุมิก็บอกว่าใช่ครับผมไม่รู้อะไรเลยครับเกี่ยวกับ Resident เนี่ยอยู่ดีให้ผมมาช่วยกำกับภาคใหม่ Infinite ผมก็ต้องถามสิครับเป็นธรรมดาถ้าไม่ถามจะตอบยังไงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ แกว่าแบบนั้นครับซึ่งไอตอนแกว่าแบบนั้นเนี่ย Infinite เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวผู้กำกับโคบายาชิครับได้มีการเรียกได้ว่าแนะนำครับกับผู้กำกับฮาซุมิว่า นี่ก่อนท่านจะไปสร้างเรื่องราวภาคต่อหรืออะไรเนี่ยอย่าง Dead Island เนี่ย ท่านต้องรู้อะไรเพิ่มเติมกันหน่อยผู้กำกับเลยบอกใช่ครับวันนั้นน่ะตอนที่ผมสร้าง Infinite แล้วไปสร้าง Dead Island ภาคล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายรู้แต่ว่าตัวละครลีออนและตัวละครท่านอื่นเนี่ยไม่ว่าจะรีเบคก้าจิล วาเลนไทน์คริสเรดฟิลด์และแคลร์เนี่ยแล้วก็ลิกเกอร์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Resident ดังนั้นครับเมื่อผมทำแบบนี้ตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาในการสร้างก็ไม่ใช่ใครนะครับพี่ลีออนเนี่ยแหละครับซึ่งจะเป็นตัวละครเอกของผมเมื่อเป็นแบบนี้พี่ลีออนก็เลยต้องเรียกได้ว่าโดนติวเข้มโดยผู้กำกับโคบายาชิครับติวขนาดไหนก็ติวขนาดที่ว่าผมต้องมาหาคำตอบว่าพี่ลีออนเนี่ยจุดลงตัวคืออะไรเลยล่ะครับ นี่คือสิ่งที่แกบอกครับพอเป็นแบบนี้ครับผู้กำกับก็เลยบอกว่าวันนั้นผู้กำกับโคบายาชิเลยพูดสั้นๆครับ ผู้กำกับฮาซุมิถ้าคุณจะสร้างลีออนนะคุณไม่ต้องคิดเยอะไม่ที่เยอะยังไงครับไม่ต้องคิดเยอะเลยคุณใช้ชายคนนี้สิเป็นต้นแบบทอมครูซครับวันนั้นเขาบอกเลยครับว่าทอมครูซคือต้นแบบของตัวสิ่งที่เรียกกันว่าเป็นตัวของ Infinite ครับทุกท่านเขาบอกว่าบุคลิกของลีออนเนี่ยขอให้สร้างจากทอมครูซหรือ Mission Impossible นะครับผม ทำให้ในวันนี้ การใส่แจ็คเก็ตรูปลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ย พี่ลีออนเนี่ยในจักรวาลหลังนะครับตั้งแต่ Infinite เนี่ยมาจากทอมครูซครับ ใน Mission นั่นเอง ดังนั้นต่อมาครับ ตัวของผู้กำกับฮาซุมิเนี่ยก็มีการรังสรรค์ครับรถคันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งรถคันนี้ครับถูกเรียกว่าใช้ในการเปิดตัวสิ่งที่เรียกกันว่าภาค Dead Island ครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีลายคาดเขียว ซึ่งมีความเท่เป็นอย่างมาก ซึ่งผู้กำกับก็จัดให้ครับวันนี้เพราะว่าผู้กำกับฮาซุมิครับเหลือคนเดียวแล้วครับเหลือคนเดียวหมายความว่าแกไม่มีผู้กำกับโฮยาชิครับและทำให้แกเนี่ย ยึดคำพูดของท่านผู้กำกับโฮยาชิมาว่า ถ้าจะสร้างตัวละครลีออนในภาคต่อคุณต้องใช้สิ่งที่เรียกกันว่าอีธานฮันต์หรือตัวท่านทอมครูซและนี่คือสิ่งที่แกเอามาใช้ครับ The Top Gun Maverick ครับซึ่งเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อของ Top Gun ในอดีตจะเป็นทางการ และแน่นอนครับ Top Gun ก็ถูกซ่อนตัวอยู่ใน Resident ด้วย อย่าง Resident ภาคที่เราทราบดีคือภาค 3 มันก็มีการใส่กิมมิคอย่าง Top Gun เข้าไป แต่นั้นจึงเป็นการบอกว่าไม่แปลกถ้า Resident จะมีการใช้ Top Gun นอกเหนือจากโปสเตอร์ แล้วก็บอกว่าอ้างอิงกับท่านทอมครูซมาอยู่ในรูปแบบ ภาพยนตร์ตัวของ CG แบบนี้นั่นเองและนี่ก็คือ Ninja H2 นะครับที่ถูกบรรจุเข้ามา รถสวยมากๆนะครับแบบนี้ เป็น Kawasaki Ninja นะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ ในเว็บไซต์ Kawasaki ครับจะมีการให้รายละเอียดน่าสนใจครับ โดยบอกว่าเป็น Ninja H2 เนี่ยเกิดจากความปรารถนาแรงกล้าครับมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้บรรดานักบิด เชื่อว่าการขับขี่สุดพิเศษไม่ใช่การยกระดับสมรรถนะจากรถรุ่นก่อนเท่านั้น แต่ยังมีความเร็วที่เหนือกว่าครับ มีสมรรถนะเทียบชั้นกับรถแข่งจากซุปเปอร์สปอร์ต แล้วก็เลยมีการสร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมา นี่ครับหน้าตาแบบนี้รถที่ลีออนขับ สนนราคาไม่แพงเลยครับวันนี้ 1,589,000ครับแม่เจ้าลีออนขับคันละล้านครับตอนนี้ แล้วก็พื้นฐานศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงนะครับ บอกว่านินจาเนี่ยเป็นการออกแบบแบบ Force Design รูปลักษณ์ทันสมัยยังเปลี่ยนสมรรถขั้นสุดยอด ความงามนินจาสะท้อนในทุกส่วนประกอบ นินจาเหนือกว่ามอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่คาวาซากิเคยสร้างมา สมรรถนะน่ากลัวมากครับ นี่คือสมรรถนะของเขานะครับ ตามนี้ทุกท่านสามารถไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์คาวาซากินะครับ ต่อมาก็คือ Dead Island ครับวันนี้ที่ผู้กำกับฮาซุมิตะกี้เนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาครับ แกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ดังนั้นเราก็มีดูอัปเดตครับที่ผู้กำกับเคยอัปเดตกันไว้ว่า 1 Resident ของเรื่องราวเนี้ยจะมีพี่ลีออนซึ่งกลายเป็นทอมครูซเนี่ยมาอัปเดตให้เราว่า ครั้งแรกเริ่มครับเล่าว่าการกำเนิดของตัวลีออนในจักรวาลใหม่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 1998 ครับในภาค 2 รีเมคเข้าสู่ภาค 4 เป็นเรื่องราวปี 2004 ครับเข้าสู่ภาพยนตร์อย่าง Regen เรื่องราวในปี 2005 ครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต่อยอดจากภาค 4 จากนั้นเข้าสู่ปี 2006 ในซีรีส์ครับที่แกกำกับโดยตรง Infinite แล้วก็เข้าสู่ Damnation ในเรื่องราวปี 2011 นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ แล้วก็เข้าสู่ภาค 6 ในปี 2013 เข้าสู่หนัง CG ก่อนหน้าเวเนต้าครับซึ่งมีคำเรียกก็คือเวเนต้าภาษาอิตาลีครับแปลว่า Vengeance หรือการล้างแค้น แล้วก็เข้าสู่เรื่องราวในปี 2015 ครับอย่าง Dead Island ดังนั้นนี่คือทุกความเชื่อมโยงนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่า Dead Island เนี่ยจะมีการให้เรื่องย่อน่าสนใจครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับด็อกเตอร์คนหนึ่งครับที่ชื่ออันโตนิโอเทเลอร์ซึ่งถูกลักพาตัวไปครับโดยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์รัฐบาลกลาโหมที่เหมือนจะรู้เรื่องครับการวิจัยอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวข้องครับแล้วทำให้วันนี้เนี่ยด็อกเตอร์อันโตนิโอเนี่ยตกเป็นเป้าหมายครับของการที่ผู้ก่อร้ายอยากได้ตัวไป โดยต่อมานะครับเจ้า Dead Island เนี่ยก็มีการเปิดตัวรูปแบบครับไอวิดีโอครับเป็น The Team แบบนี้นะทุกท่าน โดยบอกว่าในการเปิดตัว The Team ครับก็จะมีตัวละครน่าสนใจอย่างพี่ลีออนสกอตเคนเนดีครับโดยบอกว่าหลังจากที่พี่ลีออนเนี่ยรอดตายจากแรคคูนครับแกเป็นตำรวจหน้าใหม่ Rookie Police Officer ครับแล้วก็เรียกได้ว่าได้ทำงานกับ DSO ครับหรือ Division Security of Organization ที่มาอยู่ในภาค 6 ครับเรื่องราวของดาบเป็นท่านประธานาธิบดีคนที่สัมภาษณ์ลีออนเข้า DSO ครับก็คือเป็นตัวของท่านประธานาธิบดีภาค 6 ที่ทุกท่านทราบดีกับอดัมเบนฟอร์ดอดัมเบนฟอร์ดคนนี้เคยปรากฏตัวครั้งแรกครับใน Resident ภาค 2 ปี 1998 โดยบอกว่าเป็นหลังจากเหตุการณ์ที่ลีออนรอดไปได้ในภาค 3 ปี 1999 จะเฉลยว่าลีออนได้รับการทาบทามโดยคนคนหนึ่งครับถ้าในภาษาญี่ปุ่นจะพูดเลยครับว่าเขาคืออดัมเบนฟอร์ดเป็นรองประธานาธิบดีวันนั้นเพราะว่าคนที่ประธานาธิบดีคือพ่อของหนูน้อยแอดลี่ในภาค 4 นั่นเอง ตัดกลับมาที่ The Team ครับ The Team จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ทุกท่านได้ดูทีละภาพนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะ มีจิล วาเลนไทน์มีเรเบคก้า แบบนี้นะครับนี่คือ The Team จะเป็นการแนะนำเหล่าตัวละครครับให้ทุกท่านได้เห็นมีเรื่องราวของการอาละวาดครับที่เกิดขึ้นในตัวเมืองความหายนะต่างๆเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องราวในส่วนนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับภาคก่อนหน้าเวเนต้าครับในปี 2014 มีการสแกนอัลคาทรัสหรือ The Rock นะครับคุกนรก แล้วก็มีการสตาร์ทด้วยการเปิดตัวแก้วรีเบคก้ามีการรวมพลแบบนี้มีเรื่องราวผู้ต้องสงสัย แต่ละท่านที่เกี่ยวข้องกับการระบาดครั้งใหม่มีเรื่องราวของอัลคาทรัสในมุมมองต่างๆเรื่องราวการปรากฏ และเรื่องราวของฉากใหม่ที่รีเบคก้ากับแคลร์ได้มาถึงยังห้องควบคุม มีแคลร์ เรดฟิลด์ที่ได้ดูถึงจุดความเชื่อมโยง มีการอาละวาดของฉลามกินคนที่กลับมารอบนี้หลังจากภาคที่ 6 ครับ แล้วก็มีรีเบคก้ากับจิลครับวิ่งไปคนละทางเฉยเลย รูปใหม่ นี่ครับแบบนี้แล้วก็เป็นการรวมพลสุดท้ายครับดังนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของ The Team วันนี้ที่เปิดตัวขึ้นมาให้เราเห็นภาพรวมว่าถ้าเราตัวละครถูกเลือกได้เหมือนเกมในภาค Outbreak เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็คือภาค Village ครับมาอัปเดตสุดท้ายกันทุกท่าน ภาค Village คือ Resident Evil ที่ทุกท่านทราบดีว่าเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจสนุกชวนติดตาม แล้วก็มีตัวชูโรงอย่างท่านอัลคิน่าดิเบรสึถ้าเป็นคุณแม่ของเรานะครับดังนั้นแน่นอนว่า Village เนี่ยจะมีการเปิดตัวครั้งแรกโดยบอกว่าจะอยู่บนเครื่อง PlayStation 5 แล้วต่อมาก็มีการผลักดันครับให้ลงกับ Play 4 ได้ มีการกลายร่างไปอยู่ในหลายเวอร์ชัน <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็บอกว่าตัวของ Village เนี่ยก็กลายสุดท้ายเป็น Gold Edition แบบนี้ มีเรื่องราวของลูกสาวพระเอกจากอีธานอย่างโรสแมรี่วินเทอร์ มีหน้าตาแผ่นแบบนี้ในการเปิดตัว และมีของแถมมากมายครับที่ทุกท่านได้เห็น แล้ว Village แบบนี้สำเร็จขนาดนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นต่อครับทำให้เกิดความสำเร็จที่ถูกเรียกกันว่า Resident Village ตอนนี้จะมีการทำยอดขายนะครับทุกท่านได้สูงถึง 8 ล้านชุดครับ วันนี้ทุกท่านเห็นไม่ผิดหรอกครับ 8 ล้านชุดของ Village นะครับทำได้มากกว่า 8 ล้านแล้วอ่ะเกือบ 10 ล้านนะครับที่ภาค 7 เคยทำได้ และนี่คือหนึ่งในเรื่องราวของ Resident ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ และทุกท่านสามารถไปติดตามเรื่องราวดีๆต่อได้นะครับในหน้าเพจว่าจะมีเรื่องราวอะไรอื่นๆน่าสนใจกันบ้างนะครับผม แล้วเจอกันงานหน้าใน Capcom Showcase วันที่ 12 นะครับวันจันทร์ และติดตามผลงานอื่นก็ได้ที่ช่องหลักนะครับจบตรงนี้ครับทุกท่านสำหรับรายการเรื่องเล่า Resident นะครับผม เรื่องราวของรายการตอนต่อไปจะมีเรื่องเล่าอะไรมาฝากทุกท่านสำหรับคลิปนี้แมนดังมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series เกมดีมีสาระต้องดู Channel ขอบคุณทุกท่านครับผมกับรายการเรื่องเล่า Resident เรื่องเล่าดีเรื่องเล่ามีสาระเรื่องเล่าปริศนาต้องนักสืบ Resident Evil เท่านั้นครับผมขอบคุณครับ